หันธรรมยังบุญสาภะคะวะโตมุปปา คณมะกรังกโรมาเส
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
โต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัพพสัตว์ทั้งหลาย
สัพพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้เป็นเพื่อนทุกข์
ผู้เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนโต
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหนโต
อัพยาปัชชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานิคาโหนโต
อานิคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันโต
ปริหารันตุ
จงสุขกายสุขใจ
จงสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นภัยทั้งปวงเถิด
รักษาตนให้พ้นภัยทั้งปวงเถิด
สาธุโอกาสา
สาธุโอกาสา
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
ขอให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
มีปลาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น
มีปลาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น
ขอกุศลผลบุญนี้
ขอกุศลผลบุญนี้
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
หนุนส่งให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หนุนส่งให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พ้นจากทุกโศ ก
พ้นจากทุกโศก
พ้นจากโรคภัย
พ้นจากโรคภัย
พ้นจากเคราะห์กรรมเวร
พ้นจากเคราะห์กรรมเวร
เสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวง
เสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวง
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงในชีวิต
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงในชีวิต
จงได้มาลายหายไป
จงได้มาลายหายไป
แม้นข้าพเจ้า
แม้นข้าพเจ้า
จะเดินทางไปในทิศใดๆก็ด
จะเดินทางไปในทิศใดๆก็ดี
ี ทั้งบนบกทางอากาศและทางน้ำ
ทั้งบนบกทั้งอากาศและบางน้ำ
ขอให้ปราศจากซึ่งพยันอันตราย
ขอให้ปราศจากซึ่งพยานอันตราย
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
จงได้มาลายหายไป
จงได้มาลายหายไป
นำมาซึ่งความสุขความเจริญ
นำมาซึ่งความสุขความเจริญ
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
ด้วยอายุวันนะสุขภละ
ด้วยอายุวันนะสุขภละ
เจริญไปในการทุกเมื่อทั้งปวง
เจริญไปในการทุกเมื่อทั้งปวง
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น สาธุพร้อมกันสามครั้งสาธุ
สาธุสาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธุ อ
อนุโมทา
นุโมทามิ
มิ
เราดูตัวอย่างอาจารย์โสพลเด้อสับกรอบทั้งสองมือแล้วก็ลดลงที่ปลาเด้อ ต่อแถวกันมาเลยเด้อโยมเด้อต่อแถวกันมาแล้วก็เวียนซ้ายกลับเด้อนะเวียนทางซ้ายเฮาซ้ายมือเฮากลับมาทางเดิม ทางนี้โยม เอาทางนั้นนะ เราเวียนซ้ายกลับเด้อ ทางนี้ไปนั่งบนวิหารก็ได้เด้อโยมเด้อเวียนซ้ายกลับ เราก็ได้ปล่อยปูปล่อยปลาเป็นอานิสงส์ในการปล่อยปลาหน้าเขียงเขาเรียกว่าปลาหน้าเขียง ปลาหน้าเขียงนี่เขาจะเอาไปทำเป็นอาหารก็คือจะถูกฆ่านั่นแหละโยมเราก็เอาชีวิตเปิ้นมาปล่อยให้เป็นทานเราก็ ไปยื้อเอามาก่อนเราก็เพื่อจะได้สืบทอดอายุของเฮาด้วยสืบชะตาชีวิตของเฮา เป็นอานิสงส์สืบชะตาชีวิตของเฮาไปในตัวด้วยชีวิตของเฮาก็จะยืดยาวเหมือนกับแม่น้ำที่เราได้ปล่อยปูปล่อยปลานี่แหละศรัทธาญาติโยมแม่น้ำนี่มันก็จะยาวไปตลอดจนถึงนั่นแหละมหาสมุทรนั่นแหละ อันกว้างใหญ่ไพศาลนี่ปลามันก็จะล่องลอยไปกับแม่น้ำเหมือนกับอายุเฮานี่แหละโยม ก็จะไปตามสังสารวัฏพอที่จะมีพอที่จะเป็นพอที่จะได้สัก120 ปีเนาะ120 ปีเนาะเนาะคุณแม่เนาะสัก120 ปี อายุของเฮาก็จะยืดยาวเวียนรอบนี้นะ ผ่าน ไปได้ไหมได้อยู่เนาะ ได้ ขยับสักหน่อยพอไปได้เนาะรถ ติดไหมติดไหมล้อติดบ่เลื่อนหน่อย
ภัย อิทิตังบังบังซ้าย
เวียนรอบเราก็จะเข้าไปนั่งบนวิหารเด้
ธัมมังบังขวาสังฆังบังกายาละหังบังเกสา
อศรัทธาญาติโยมเด้อ ใกล้จะหมดแล้วศรัทธาก็ไปรวมกันที่
พุทโธละหังละหังพุทโธธัมโมพุทธายะ
เราไปเตรียมถ้ามีน้ำหยาดเราก็ไปเตรียมน้ำหยาดเด้อเดี๋ยวครูบาจะให้พรศรัทธาญาติโยมเด้อไปเตรียมน้ำหยาดมาเด้อ โยมทุกคนก็ไปเตรียมน้ำหยาดเด้อศรัทธาญาติโยมครูบาก็จะให้พรเด้อ เตรียมน้ำหยาดมาไว้เด้อ เสร็จพิธีแล้วครูบาจะให้พรเลยเด้อศรัทธาญาติโยมน้ำหยาดเฮาน้ำหยาด
เดี๋ยวรอถวาย
น้ำหยาดเดี๋ยวจะได้กล่าวอยู่โยม
รอ
กำลังปล่อยปลาอยู่ตอนนี้โยมเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ทางวัดก็จะได้นำปลาไปปล่อยแม่น้ำปิงนะ ศรัทธาก็
อ๋อ มังคลมาคัมสัพพะลงคา
เราก็จะได้กล่าวถวาย ไทยธรรมไทยทานก่อนเด้อศรัทธาญาติโยมเรามานั่งรวมกันเด้อจะได้กล่าว
ถวายสังฆทาน
ถวายผ้าไตรจีวรจตุปัจจัยไทยธรรมเด้อ เราตั้งนะโมพร้อมกันสามจบเด้อศรัทธาเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต ติจีวรานิ จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าไตรจีวร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ ซึ่งพระไตรจีวร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญงอกงามไพบูลย์ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้าวัดเจ้าวา เทวบุตรเทวดา พระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกินกันมา ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ด้วยกายกรรมก็ดี ด้วยวจีกรรมก็ดี ด้วยมโนกรรมก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ไม่มีชีวิตอยู่ก็ดี อยู่ในทิศใดๆก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ทั้งหลายเหล่านั้น จงอโหสิกรรม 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 แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ศรัทธาที่จะถวายผ้าไตรถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเรียนเชิญโยมเรียนเชิญเข้าไปถวายครูบาเลยเด้อเรียนเชิญ เรียนเชิญเข้าไปถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเรียนเชิญเลย เข้าแถวต่อกันเลยเด้อโยมเด้อ เราเบี่ยงออกมาทางนี้ได้รับน้ำมนต์แล้วก็ออกมาทางขวาเด้อศรัทธาญาติโยมเด้อเราก็จะได้พรมน้ำมนต์จากครูบาด้วย แล้วเราก็เบี่ยงขวาออกมา เบี่ยงขวาออกมาเลยเด้อโยมเด้อกราบครูบา เราได้รับน้ำมนต์เขาเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อศรัทธาญาติโยมน้ำมนต์นี่ ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในตัวเฮาไม่ว่าจะเป็น โรคาพยาธิที่เกิดกับตัวเฮาเนี่ยมันก็จะเบาบางลงเด้อศรัทธาญาติโยมด้วยอานิสงส์ แห่งน้ำพระพุทธมนต์แห่งพระปริตรแห่งพระรัตนตรัย แห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่รวมอยู่ในน้ำมนต์ทั้งหมดศรัทธาญาติโยม ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เราได้พรมแล้ว เพราะทำให้ชีวิตของเฮาเนี่ย มีเขาเรียกว่าเพิ่มปิติเพิ่มความยินดีในตัวในตนของเฮา อย่างน้อยเราก็มีจิตใจที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ยกจิตยกใจของเฮาได้ขึ้นสูงในพระพุทธศาสนานะ เรียนเชิญเลยเด้อศรัทธาญาติโยมจะถวายครูบาก็เข้ามาจดชื่อก่อนเนาะกำลังจดชื่อเขียนชื่อเอาเนาะลงอะไรหมายเอาชื่อเด้อใครยังไม่ได้ลงก็ ถ้าเขียนแล้วก็เรียนเชิญเด้อศรัทธาเข้ามาถวายครูบาได้ ต่อแถวเข้ามาเลยโยมที่มาใหม่เข้ามาเลยโยมเข้ามาเลยเข้ามาเลยเด้อ เข้ามาเข้ามา ใครที่ยังไม่มีน้ำหยาดก็เรียนเชิญเจริญพรไปเอาน้ำหยาดเด้อโยมอยู่ข้างหอระฆังเด้อน้ำหยาดไม้ทานเด้อน้ำหยาดเฮาจะได้ ครูบาก็จะได้ให้พรทันทีเมื่อเราถวายไทยธรรมเสร็จเด้อครูบาก็จะได้ให้พร เข้ามาโยมเข้ามาที่เขียนเสร็จแล้วเราก็เข้ามา ที่ยังไม่ได้ถวายก็เข้ามาโยม เข้ามาถวายได้เลย เข้ามาเลยโยมทั้งสองคนนั่นแหละเขาก็เข้ามาเลยนั่นแหละ แล้วก็ไปเตรียมน้ำหยาดมาเด้อโยมเด้อน้ำหยาดทางหอระฆังเด้อ
วนหับมา
แม่แบมือแบบนี้
อโรคยาปรมาลาภาสัพพุทธิปรมังธนังสัสสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขัง
ญาติโยมเตรียมกรวดน้ำเด้อ ยะถาวาลิวังอาปุลาปริปุเรน ติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติจิตัง ปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
ทิติโย
โยวิวัจันตุสัมปโร
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
โค
วินัสสตุมาเตภวัตวันต
วินัส ตุมา ตราโยสุขี
รายโย เท
ติ
ขายุโก
กาย ภ
ภ
วะปิวันตนาเส
วะภิวันธนาสิริส
ริ สนิ
นิจังวุ
วุ
ธาป
ธาปัจ
จายโน
จ
ตารโธรรม
ตาโร ว
วัฏันติอายุวันโน
ตันติอายุวันโน
สุขัง
สุขัง
ภาลัง
ภาลั ง
ไหว้พระพร้อมกันเด้อโยมเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ดวงวิญญาณแห่งแม่เจ้าจามเทวี อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทุกคน จงโชคดีมีชัยคิดนึกอันใดเป็นไปทางที่ดีที่ชอบประกอบเป็นกุศล จงสำลิดผลดังมโนรสปรารถนาทั่วถึงทุกคนทุกท่านเทอ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ตอนนี้เราก็พิธีกรรมพิธีการของทางเราก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยบริบูรณ์พูนผลศรัทธาญาติโยมได้มา